โอ้เช้านี้ฮะ มาชมคอกชะโดกันอีกอือหือ อันนี้แม่ไซส์น่าจะเกินสิบโลฮะโอ้โห สิบโลขึ้นแน่ๆฮะนี่ดูฮะ ใหญ่มากๆ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อ
สวัสดีครับวันนี้เช้าวันจันทร์นะมองเข้าไปโน่นตรง น้ำเห็นอะไรทะมึนทะมึนอยู่ฮะ เมื่อกี้เห็นแดงๆแวบๆอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวต้องเข้าไปดูฮะ ว่ามันคืออะไรในฝนตกด้วยนะ โอ้โหนะ ท่ามกลางสายฝนนะโอ้โห ตัวใหญ่นะนะนะ โอ้ใหญ่มากๆไปแล้วไปแล้ว โอ้โห ฝนตกตลอดฮะช่วงนี้เลย เนี่ย นะบรรยากาศยามเช้านะ นะเลยก็มีโอกาสได้เก็บมาฝากกัน นะคนชอบชะโดก็จะได้เห็นกันฮะ นะ ตรงนี้อีกคอกหนึ่ง ตรงนู้นนะ แถวนู้นนะ น่าจะมีอีกคอกหนึ่ง เห็นอยู่แวบๆนะ ช่วงนี้ก็ถือว่า เป็นช่วงขยายพันธุ์เต็มที่ของเขาอะ เห็นไหมฮะ ปลาแรดนะ อยู่กลางลำน้ำเลย อยู่ ไกลขนาดนี้สิบกว่าเมตรยังเห็นชัดเจนเลย ตัวใหญ่มาก มาดูชะโดกันต่อฮะ ฝนตกตลอดนี่ฮะโอ้โห ตัวใหญ่มากๆ ลูกเริ่มโตแล้วก็เริ่ม พาว่ายกลางน้ำแล้วนะ นะช่วงนี้ก็ อย่าเบื่อแล้วกันฮะมีคอกชะโดมาให้ชมทุกวัน ชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะก็แล้วแต่เพราะว่า บรรยากาศของฝนบ้างนะ โอ้โหนี่นะ โอ้ย ใหญ่จริงๆฮะใหญ่จริงๆ เนี่ยเนี่ย ว่ายเข้ามาหาแล้ว อยาก อยากเจอเราอยากทักทายเราเห็นไหม เรา อยากให้ได้ภาพชัดๆไงก็บอก เข้ามาดีกว่า เนี่ย ตัวยาวเกือบเมตรอะ ดูฮะนะ สุดๆจริงๆฮะโอ้โห ไม่จะบอกเกือบเมตรเนี่ยให้ลองคิดดูว่า จะหนักกี่โล คนที่ตกชะโดก็คงจะ คำนวณได้นะอย่างนี้เนี่ย เนี่ยเนี่ยโอ้โห เอาเอาเอามีใครไปรบกวนมีใครไปรบกวน นี่ฮะ ตรงนี้มีถิ่นก็คือมีรังของ อีกชะโดอีกเจ้าหนึ่ง เนี่ย เขาก็มีรังอยู่แถวนี้ใกล้ๆเนี่ย เพราะนั้นเขาก็ต้องไปเตือนภัยนะ เขารู้ว่าไม่ปลอดภัยนะ เขาก็ต้องหา ทางพาลูกไปที่อื่น ใหญ่จริงๆครับคู่นี้แบบใหญ่มากๆเลย นับสิบโลละ ดูกันไปเรื่อยนะฮะ ฝนจะตกแดดจะออกนะเล็กก็จะเก็บมาฝากกันนะ โอ้โหดูนะเต็มปากแม่ตรงแม่นะ ข้างแถวนี้ก็เสียงตูมตามตูมตามเพราะบางทีมันก็ มีการไล่กันบ้างนะ คอกชะโดแต่ละวันก็จะอาจจะได้ ดูแม่ไซส์ต่างๆนะ ห้าโลบ้าง เจ็ดโลบ้างแปดโลบ้างสิบโลบ้างแล้วแต่เพราะมันเยอะฮะเยอะเยอะมากๆ ก็ถือว่า เป็นอะไรที่น่าศึกษาน่าเรียนรู้นะ อันเล็กก็เรียนรู้กับมันมาเป็น หลายปีแล้วนะ แรกๆตั้งแต่เจอแรกๆตั้งแต่ปีประมาณห้าแปดห้าเก้า ก็ค่อยเรียนรู้มา ก็จนรู้พฤติกรรมของเขาค่อนข้างเยอะนะ ไปกันแล้ว โอ้โห เหมือนตอร์ปิโด <laughs> ทำมึนนะฮะ เมื่อกี้มีตัวที่สามมา เดี๋ยวครับ เมื่อกี้เห็นมีตัวที่สาม ไล่มาข้างหลัง เขาก็คงมาเตือนเฉยๆฮะนะ ถ่ายไปยุงก็กัดไปฮะยุง แม่ นี่ฮะ ยาวเกือบเมตรฮะจริงๆเลยนะ ดูความยาวของเขานี่เกือบเมตรจริงๆทั้งคู่เลยทั้งพ่อทั้งแม่เนี่ยตัวใหญ่พอๆกัน ใหญ่กว่าหัวเข่าเราอีกอะ หัวเขานะ โอ้โห สุดๆจริงฮะ งามสุดๆงามสุดๆธรรมชาติที่ หาดูกันได้ไม่ง่ายนักนะ นี่ฮะออกมาพ่นน้ำหายใจนิดหนึ่ง หยิบหยิบยับยับหยิบหยิบยับยับนะ ก็ดูกันต่อฮะ เพลินๆไปเรื่อยๆนะ ก็นี่แหละพาลูกเลาะไปเรื่อยๆฮะหากินกัน เข้ามาไกลแล้วจะได้ดูกันไกลๆนะ ดูแบบชิดๆ ตัวก็คือเริ่มเริ่มโตขึ้นแล้วนะ ความเร็วก็ เริ่มเร็วมากขึ้นนะ ดู แม่ตัวใหญ่มากๆเลย ตามใบไม้ใบหญ้าก็จะมีพวกไอ้กุ้งฝอยตัวเล็กๆพวกเนี้ยนะ สัตว์น้ำแมลงน้ำในตัวเล็กๆมันก็หากินกันแบบเนี้ย โอ้มีใครมารบกวนมีใครมารบกวน ต้องไล่อะไล่ นี่ นี่แหละ อันตรายอันตรายต้องพากันหนีละไป พาลูกไปที่อื่น นี่ครับ เมื่อมีสัญญาณอันตรายก็ต้อง ออกทันทีนะ ก็ ไปกันเรื่อยๆนะ ให้ดูแต่ละมุมแต่ละ ที่นะแตกต่างกันออกไปนะเห็นบรรยากาศที่หลากหลาย นะน้าเล็กก็พยายามเก็บบรรยากาศให้ สวยๆให้ชมกัน อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกันนะครับผม